วันนี้จะมาชวนคุณผู้ชมคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แต่เกี่ยวข้องกับยีนนะคะ ถอดรหัสยีนไขข้อข้องใจเคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพ มาร่วมพูดคุยกับพี่ป่านนะคะ คุณฐิติพร มุขสมบัตินะคะ ตอนนี้พี่ป่านอยู่กับมี่แล้วค่ะ พี่ป่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เราเกริ่นมาเรื่องสุขภาพ คุณผู้ชมบอกว่าเรื่องสุขภาพใครๆก็อยากรู้ แต่การที่จะทำความเข้าใจกับคำว่ายีนนี่มันก็ค่อนข้างยากนะพี่ป่าน วันนี้พร้อมที่จะมาเผยเคล็ดลับหรือว่าไขข้อข้องใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องหลักๆเลยนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการไขความลับสุขภาพจากการตรวจยีนนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านก็มีความแตกต่างกัน บางคนก็เอ๊ะทำไมตาสีฟ้า ทำไมบางคนตาสีน้ำตาล
<laughs>
หรือบางคนเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ ทำไมเขาลดน้ำหนักได้ไวจัง
อา
ทำไมบางคนเนี่ย โอ๊ย ฉันอุตส่าห์งดอาหารมาตั้งเยอะแล้ว ทำไมเราถึงไม่ผอมสักที ตัวยีนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวสำคัญเลยที่จะเป็นตัว
อืม
กำหนดในเรื่องของลักษณะทางกายภาพ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ เรื่องของยีนถ้าพูดให้ง่ายและเข้าใจง่ายๆ หรือว่าคุณผู้ชมฟังแล้วก็เก็ตเลย เข้าใจเลย อธิบายหน่อยค่ะพี่ป่านจริงๆมันคืออะไรยีน
ยีนเนี่ยเป็นเรียกว่ารหัสพันธุกรรมค่ะ ที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ
อืม
ซึ่งเจ้ายีนตัวนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง มันควบคุมทุกอย่างในร่างกายของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงออกต่างๆทางกายภาพนะคะ
ค่ะ
โดยที่ยีนเราเนี่ยทำหน้าที่หลักๆเลย
อืม
มันแสดงออกยังไงก็คือแสดงออกในรูปแบบของโปรตีนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแสดงออกให้เห็นถึงกายภาพ เช่นลักษณะส่วนสูงนะคะ เรื่องของสีผิว แล้วก็ลักษณะทางพฤติกรรมต่างๆด้วยนะคะ
อืม
และที่สำคัญเนี่ยยีนเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากแม่สู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วการตรวจยีนเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ
อืมค่ะ
ที่เราเนี่ยจะทราบถึงลักษณะของร่างกายของเรา ทราบถึงความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆในร่างกายของเรา ซึ่งโดยมีตัวยีนตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัวกำหนดนะคะ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้ว อู้มันมีประโยชน์มากๆที่เราต้องทำความเข้าใจ เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่ามันเกี่ยวข้องปัจจุบันนี้มันยังไงคะพี่ป่าน
ใช่ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าตัวยีนเนี่ย มันเป็นรหัสที่อยู่ในร่างกายของเรา
อืม
มันมีการเรียงตัวที่แตกต่างกัน
ค่ะ
คนหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีรหัสยีนที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละบุคคล นะคะ ซึ่งความแตกต่างตรงนี้แหละ
อืม
มันทำให้เกิดลักษณะทางกายภาพนะคะ แล้วก็ คุณลักษณะภายในของร่างกายเราเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ
ค่ะ
แล้วรวมไปถึงว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงของรหัสพันธุกรรมนี้ ก็มีโอกาสทำให้เกิดโรคได้ นั่นก็คือเกิดความเสี่ยงในการเกิดโรค เอาตอนแรกก่อนหากมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไม่เป็นโรคก็ได้นะคะ หรือเป็นโรคก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องเป็นโรค
ค่ะ
ทีนี้มีความสำคัญยังไง พอเราไปตรวจดูแล้วเนี่ย รหัสของยีนเราเนี่ยกำหนดว่า อ๋อ เราเนี่ยมีความเสี่ยงแพ้นมวัว
อา
ดังนั้นเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มนมวัวได้
ค่ะ
รหัสพันธุพันธุกรรมแบบนี้มีความเสี่ยงนะคะ ในการที่จะขาดวิตามินซี เพราะฉะนั้นในการรับประทานอาหาร เราก็จะต้องมีการรับประทานวิตามินซีให้มากขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะคะ ดังนั้นแล้วการทราบถึงรหัสตรงนี้มันทำให้เราสามารถที่จะวางแผนการใช้ชีวิตหรือที่เรียกว่าการวางแผนเรื่องไลฟ์สไตล์ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เองค่ะ
อืม
เราก็มีแพทย์นะคะที่เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็มีการออกหลักสูตรเรื่องของ lifestyle medicine
อืมค่ะ
เพื่อให้สามารถที่จะออกแบบไลฟ์สไตล์ให้กับแต่ละบุคคลเพื่อให้มีสุขภาพชีวิตที่ดีอย่างยืนยาวได้ค่ะ
ก็ยีนก็เลยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่เลยค่ะ
เพราะว่าถ้ารู้ว่าใครเป็นอะไรเหมือนเป็นการทำนาย ใช่ไหมคะ
ใช่
พี่ป่านกำลังจะบอกว่าเป็นการทำนาย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าอันนี้จะแพ้เราก็ต้องเลี่ยง อันไหนที่ขาดเราก็ต้องเติมค่ะ
ค่ะ
ที่ไทยเราตอนนี้เปิดกว้าง แล้วก็คนก็สนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ตอนนี้ในมุมมองของช่วงวัยหรือช่วงอายุมันมีผลกับการที่เขาจะเดินเข้าไปตรวจยีนไหมคะตอนนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนก็มองว่า
ค่ะ
หรือเราต้องรอให้เราเป็น
<chuckles>
อายุสัก สี่สิบ
ค่ะ
หมดประจำเดือนก่อนไหม
อืม
เราไม่จำเป็นต้องรอขนาดนั้นแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราสามารถที่จะตรวจได้เลยนะคะ โดยเฉพาะบาง บางท่านนะคะ มีลูกก็สามารถที่จะตรวจยีนนี้ได้
อืม
ตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะอะไร เพราะตรงนี้เนี่ย อย่างที่เรียนไปอะนะคะว่าในการตรวจหาในระดับลำดับยีนเนี่ย เราจะทราบลำดับยีนแล้วเรานอกจากเราจะ predict ในเรื่องของโรคได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถทราบถึง talent ของเด็กได้ด้วย
อืม ค่ะ
เราทราบได้ว่าเด็กที่มีลำดับยีนแบบนี้ใน pattern นี้นะคะ เด็กคนนี้มีลักษณะเรียกว่า multitask หรือสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน
อืม ค่ะ
หรือเด็กคนนี้มีทักษะในเรื่องของการเล่นดนตรี
อา
แล้วเด็กคนนี้มีทักษะในเรื่องของการใช้ภาษา
ค่ะ
เราสามารถที่จะสนับสนุนเด็กคนนี้ให้สามารถที่จะ เอ่อ เติบโตนะคะ แล้วก็ expert ในด้านที่เขาถนัดได้เลย เราสามารถที่จะเรียกว่าพัฒนาเขาส่งเสริมในสิ่งที่เขาเป็น
อืม สุดยอด
expert อยู่แล้วได้ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจมากๆค่ะ พี่ป่านเสริมอีกนิดตอนท้ายนิดนึงได้ไหมคะว่าถ้าสนใจแล้วอย่างนี้หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเดินไปที่ไหน มีจุดไหนพิกัดไหนปักหมุดให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเรามีศูนย์บริการการตรวจสุขภาพนะคะโดยที่เรามุ่งในการตรวจในระดับยีนนะคะโดยที่เราจะเรียกว่า Wellness Center นะคะโดยที่จะเป็นคลินิกนะคะเป็นศูนย์บริการการตรวจทางห้องปฏิบัติการ Health Plus Global นะคะ Laboratory ซึ่งศูนย์ lab นี้เนี่ยเราตั้งอยู่ที่ตึก เอ็ม พี Group ประเทศไทยนะคะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลยค่ะ
ค่ะ
เดินทางสะดวกมากอยู่เลียบทางด่วนนะคะซึ่งศูนย์บริการการตรวจสุขภาพตรงนี้เนี่ยจะสามารถที่จะเข้ามารับบริการในการตรวจสุขภาพทั่วไปได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยให้บริการการตรวจในระดับยีนด้วยเช่นเดียวกันเราสามารถที่จะตรวจดูความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงโรคมะเร็งความเสี่ยงเรื่องสโตรก
อืม
อัลไซเมอร์
ค่ะ
ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยกังวลมากนะคะดังนั้นแล้ววันนี้ค่ะเราก็อยากให้มีการ ตรวจสุขภาพนะคะโดยเฉพาะการตรวจในระดับยีนนะคะเพื่อให้เป็นการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นและเชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอย่างยืนยาวค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ป่านมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง